ยังไม่ได้เราก็ต้องปลอมตัวไปเรื่อยๆเพราะว่า จนกว่าจะได้เจอกับพระคู่มั่นขวัญชนก จนกว่าจะได้แต่งงานเราถึงจะปลอดภัยในผง
ครับอ๋อ
ในผงช่วยอะไรหน่อยได้ไหม
ว่า
ช่วยพรางตัวหน่อยได้ไหม
พลางอะไรอ่ะไม่ต้องพลางก็จะคุมหมดแล้วนะ
หมายถึงในผงสิไม่ใช่เรา
แล้วก็บอกฉันเนี่ยต้องปลอมตัวเป็นคนตาบอดแกล้งเป็นคนตาบอด
แต่ผมเผ้ามันดูสั้นไปหน่อย
ฮะ ผมนี่ตอนนี้ยังสั้นอีกเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ต้องให้ดู จะบอกยังไงดี ต้องให้ดูน่าสงสารกว่านี้
โอ้ต้องโกนไหม
เรา ไม่ต้องโกนโกนก็หัวล้านนะสิ
ครับ
มานี่ เดี๋ยวเราจะ
พระองค์ท่านทำอะไรอ่ะ
ร้อง ก็เห็นเขา
จะ
ที่เคยเขาขอทานอะไรเงี้ยเขามีร้องเพลงร้องอะไรด้วยเผื่อจะได้
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบนะ
คน แต่เราก็ ไม่ค่อยได้ร้องสักเท่าไหร่แต่ว่าจะลองร้องดูเพราะว่าหน้าเมืองเนี่ยคนผ่านไปมาค่อนข้างเยอะเลยนะและตอนนี้เราก็อยู่ที่แผ่นดินดวงวิสัยแล้วด้วยเหลือแค่ว่าจะเข้าไปในวังหลวงยังไงเท่านั้นเอง
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณใจนะ
ครับขอบคุณครับ
จะลองร้องเพลงดูแต่ว่าในผมช่วยมาเต้นให้หน่อยได้ไหม เหมือนที่เขามาเปิดหมวกไง
เต้น ได้
นะ
รอสักครู่ ได้เลยพระเจ้าค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับได้แล้ว
ได้เลย
ให้หมอฉันทำอะไรนะ ฮะ ไปตัดหัวใครมานะ
ไม่ใช่ ก็มีใครก็ทำล่วงไว้ไม่รู้ไหนในผงลองใส่ดู แล้วยิ่งตาบอดอยู่แล้วและพอเรามาเต้นมาอะไรแบบนี้เนี่ยคนจะยิ่งน่าสงสาร เอออ๋อใส่แบบนี้เหรอเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองร้องเพลงดูนะเผื่อคนจะได้มาให้ทานนะ
ได้เลย
เต้นสนุกสนุกเลยนะ
เต้นสนุกสนุกเต้นตามเพลง
ตามเพลง
ตามเพลง
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระนาง ยิ่งผักกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนนาทีที่แม่บอกพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมาเอาเมื่อตอนละ30โอ้แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย โอ้ จะเป่าคาถา มหารวย โดนหัวใจคน สวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เล่ทั้งที่อยู่ โรงงาน ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณงามไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า มามาสิมาเป็นแฟนพี่มามาเร็วเร็วไวไวมาได้มาอย่าเพิ่งสา ว่าใจสาวรักยังว่าขอใจลอยจากหนักตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา แค่เพียงสมมุติว่า ทำไม หลายเพลงแล้วยังไม่มีใครเดินให้ทาง
เอาคุ้มเลยนะ เหนื่อยเลยเนี่ย
เพลงน่ารักดีก็ลองตาบอดไม่ใช่เหรอ
นี่เต้นกับเจมี่
เอาผมออกทำไมอ่ะ
โอ้โหบังตาสิ เดี๋ยวมองไม่เห็น
ก็ตาบอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่แต่ว่าเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราตาบอดนะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนเริ่มเดินมาแล้วนะ
ไหนอ่ะ
แล้วจะทำยังไงให้เขาเห็นว่าตาบอดอ่ะ ร้องไปเรื่อยๆนะ
เธอ
หากเป็นพิเศษในหัวใจเธอ
อุบลรัศมีตอนนี้เราเดินแจกทานมาทั่วแล้ว
ฮะ
เธอชื่ออุบลรัศมี
แหมมึงตั้งชื่อให้กูตลอดเลยนะ เธอแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉันน่ะเหรอ
อืม
จันทรา
จันทาอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยก่อนผู้ตายแล้ว ยังมีขอทานอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็
ดูสิ
เขายังนั่งยิ้มอยู่ก็ถ่ายรูปกันอยู่
มาเป็นตาบอดนะ
ยังมีขอทานอยู่เลยอ่ะผู้ตายแล้วพ่อขอทาน
ทำบุญทำทานแม่คนขอทานพิการนะครับ
ตายแล้วดูสิ
ตาบอดมองไม่เห็น
ผู้ตายตาบอดแล้วเนี่ย
ตาผมบอด
ผู้ตายแล้วน่าสงสาร
มองไม่เห็น
ร้องเพลงขอทานด้วยความจำเป็นชีวิตลำเพ็ญพ่อยายทำมาตาแกบอด
มองไม่เห็น
เป็นอะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวนี้เท่าไหร่นะคะ
ตาผมบอดหูเขาดับ
รู้ได้ไงเขาเพิ่งมา
เอ๊ะ
เรียกเขาไม่ค่อยหัน
หรือว่าฉันจะมานั่งขอทานกับพวกแกดีวะ
ทำไมอะฮะ
เอายังไงดีผู้ตายแล้วน่าสงสารมากเลยนี่ตาบอด
สวัสดีครับ
ทำบุญทำทานให้คนพิการทางด้านสายตาด้วยครับ
เหรอแล้ว พิการทางด้านสายตาแล้วพ่อหนุ่มคนนั้นล่ะพิการทางด้านอะไร
ใช่ฮะ คนนี้เป็นคนขี้โรคครับเป็นหลายโรค
เป็นโรคอะไรบ้างเนี่ย
ผม อีกเยอะเลยครับตั้งแต่เป็นไข้ปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งเลยน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตาพิการไม่หางไม่ย่อยกินก็ก่อย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เป็นเยอะขนาดนั้นก็ตายไปเถอะ
จองวัดเลยไหมล่ะ
เล่นแค่นั้นเอง
เออเป็นเยอะจริงๆแล้วตายแล้วสงสารจังเลยอ่ะดูสิแล้วเจ๊เนี่ยก็ให้มาเยอะแยะไปหมดเลยทำไมมานั่งท้ายแถวแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็ที่อื่นเขาแย่งผมนั่งหมดแล้วนะครับ ผมช้านะเพราะผมตาบอดเดินก็ต้องคอยระวังระวังครับ
น่าสงสารจริงๆเลยอ่ะแล้วดูสิ
ครับ
เจ๊ให้มาแล้วก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วเหลือแค่เท่านี้เองเนี่ย
โหแบงค์ร้อยซะด้วย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ได้ไงเป็นแบงค์ร้อยอ่ะ
เอามัน ตาผมบอดแต่ว่าจมูกผมดีฮะ
โอ้ยอ๋อใช่ใช่ใช่
ได้กลิ่น
ก็จะมีอยู่
มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่
โอ้ยได้กลิ่นด้วยเหรอ
สีแดงแดง
อ๋อสีแดงๆด้วยโอ้มันเป็นคนตาบอดเนี่ยเนาะ
ใช่ ฮะ
โอ้โห
คือว่าเอาเป็นว่าเนี่ยไหนๆก็จะหมดแล้วเหลือแบงค์เดียวเนี่ย เจ๊จะทำทานกับหนูเลยจะให้หนูเนี่ย
ครับ
หนูจะเอาไหม
เอาครับ
อ้าว ทำไมไม่เอาล่ะทำไมจะร้อยหนึ่งมันน้อยไปหรือว่ายังไง บอกเจ๊สิก็เจ๊มันเหลือเท่านี้จริงๆเนี่ยมีแค่นี้จริงๆฮะเนี่ยเจ๊น่ะจะให้เนี่ย100น่ะเอาไหม
อ่า เอาครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาล่ะนี่ไงฮะเลือกเนี่ยฮะแค่เงิน100มองเป็นน้อยอีกฮะเนี่ยซื้อของซื้อข้าวก็ได้นะฮะ
ประสาทจะกลับถ้า
อะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
มันถามว่าเอาไหมตังค์เราบอกเอามันบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา
ดูสิ
เดี๋ยวต้องเข้าไปกลับประสาทมัน
อุตส่าห์จะทำทานไหนๆก็ทำแล้วตามทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้ว100น่ะเจ๊จะให้เนี่ยเอาไหม
ไม่เอาครับ
เออดีไม่เอา <laughs> มันไม่เอามันไม่ยอมเอา
เดี๋ยวเราไปมั่งแล้วกันนะ
โอ้
ดูองค์หญิงด้วยนะ
ดูเดี๋ยวเนี่ยทำบุญนะต้องทำบุญเอาไว้นะทำบุญเอาไว้เยอะๆเลยอย่างเธอเนี่ยทำบุญได้นะเนี่ยช่วงนี้กำลังดีเลยเนี่ยบ้านรถกำลัง
ระวังด้วย
เออ
มาเนี่ยแฟนคลับกำลังมีเนี่ยโอ้โหรวยเลยอย่างเงี้ยรวยเลยทำเลยรีบทำเลยต้องรีบทำเลยนะ
ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้ว
ใช่รีบทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงปีใหม่ปุ๊บอะดวงจะตกเลย ลงเลยบ้านเบิ้ลโดนยึดหมดเลยรถโดนยึดหมดเลย
เท
ฮะ
นี่เหลืออีกครึ่งชั่วโมงกูก็จะปีใหม่แล้วนะ
รีบเลยไงรีบทำเลยรีบเลย
จะดีอะไรแป๊บเดียวนะ
ดวงดีดีดวงดี
พี่ครับ พี่ครับมาเดี๋ยวต่อคิวนะฮะถ้ามาช้า ครับ
ขอโทษนะครับ
มานั่งตรงนี้เลยครับ
ฮะ
ขอทานใหม่เหรอวะเพื่อน
ไม่
ฮะ
ขอทานใหม่เหรอวะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมึงไปนั่งข้างหลังแล้วเว้ย
และนี่พิการจริงๆด้วย
พิการทางไหนวะ
ว่า ปากแหว่งจมูกโหว่นะ
โอ้โห ตายแล้ว
ตายแล้วว่าแล้วไง
ทำไมอ่ะ
คลินิกก็ทำมาไม่ดีไงดูสิทำทั้งหน้ากูหากูเป็นพิการ
กูสงสารหมอมากเลยเขา
เขา
คงจะเครียดนะทำหน้ามึงแบบเนี้ย
ไม่รู้มั้งว่ากูร่วงบันไดเมื่อเช้านี่หน้ากูสน
สนใจกับส้นตีนไม่ใช่เหรอ
มึง คุณคะ
มาให้ทานเหรอครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ฮะ
เราจมูกเราดีเราได้กลิ่นสาบเสือ
ไม่มีเสือ
หนีกันไหม
ไม่มี
คุณคะ
สวัสดีครับ
คุณเป็นอะไรคะ
เป็นขอทานฮะ
โอ๊ยทำไมถึงมาขอทานล่ะคะ
เอาผมจนครับ
อ๋อ ทำไมถึงเจอล่ะคะ
ผมไม่มีเงินฮะ
อ๋อ ทำไมไม่มีเงินน่ะ
ก็มันไม่มีจะแดกนี่ไง ว่าถามซ้ำแสง
ใจเย็น
กูจะโดนตีนขอทานไหม
จะถามเยอะครับจนคือจน
จ้าจ้าอุ้ย ตาเป็นอะไรอะคะ
ตาเป็นผัวยายฮะ อันนี้ของเก่าก็เลย
ลูกตาค่ะ
ลูกตาเป็นครูโรงเรียนครับ
ลูกกะตา
อ๋อลูกกับตาเป็นญาติกันครับ
โอ้ยตามึงอะ
เจ็บตรงเตะด้วยเดี๋ยวบอด
บอดอยู่แล้ว
บอดอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่
อะไรนะคะคุณ
เดี๋ยวมันมีลูกตาอยู่อาจจะพอรักษาได้ถ้าเกิดจิ้มไปแล้วมันเสียแล้วมันรักษาไม่ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับลูกสองตานี่บอดมองไม่เห็นเลย
ใช่ครับคุณเขาหลังเรียกดวงเนตรนะดวงเนตร
อ๋อ
ลูกเนตร
ลูกเนตร
เจ้า
สักเยอะนะคุณ
ครับผมเดี๋ยวเคี้ยวไม่ละเอียด
คน
มันคนละอย่างกันค่ะ
ครับ
ตาบอดเหรอคะ
ครับผม
โอ้ยดีแล้วค่ะตานี้ตาบอดถ้าตาหน้าเผื่อจะมีแต้มนะคะคุณ
นี่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่หวยที่คุณผู้หญิง คุณจะมาล้อเล่นกับผมอย่างนี้นะ แค่ผมเป็นอย่างนี้ผมก็ทุกข์ใจพอแล้ว
ขอโทษ ไม่ต้องร้องไห้ค่ะคุณสงสารค่ะ
ก่อนเคยเห็น
เหรอ
แต่ด้วยชีวิตของผมนั้นมันอาภัพ
ใจเย็นใจเย็น
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นทหารหาเรื่อง
ทหารหาเรื่องอะไรยังไง
ทหารพราน
ทหารพราน
ออกลาดตระเวน
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ชายแดน วันนั้นผมจำได้ตอนประมาณบ่ายสองแก่ๆผมเดินลาดตระเวนอยู่ผมเดินไปเหยียบ
ค่ะ โอ้แก่ ค่ะ กับระเบิด
กับข้าว เขากำลังนั่งกินกันอยู่เขาก็ทิ้งตาเสียไปข้างหนึ่ง ผมมองไม่เห็นบอดไปหนึ่งข้าง
แล้วไอ้ข้างนะคะ
ผมไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านเจ้านาย
ครับ
เจ้านายเขาไม่อยู่บ้านผมได้ยินเสียงสู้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  ผมก็รู้แล้วแสดงว่าเมียผู้พันนะอาบน้ำอยู่ ผมก็เลยไปแอบดูอีกข้างที่ตาดีอยู่
โอ้โอ้โอ้
ด้วยความเร็วของผมผมไปตรงรูไม้แตก ผมมองเมียผู้พันเขาจับได้ครับ เขาเอาไม้ทิ่มตาผมบอดอีกข้างหนึ่ง้
โอ ยแล้วเนาะ
คุณจะมาบูลลี่ผม
ไม่ได้บูลลี่ใคร
ผมตาบอดมองไม่เห็นนะ
มันใช้ แค่ไม้แล้วถ้าเป็นกูแล้วกูเอาปืนยิงเลยนะ
ไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ด้วยความลำบากลำบนของผม
พอจะมี
ก็เสือกกระสน
ค่ะ
ไปอยู่บ้านพี่ชาย
ไปอยู่บ้านพี่ชาย
ก็อยู่กับเขาไม่ได้เขาไล่ออกมา
พี่ชาย
วันนั้นพี่ชายไม่อยู่บ้านผมอยู่บ้านคนเดียว
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
ผมเกิดหิวน้ำผมเดินไปที่ตู้เย็น คำไปเจอขันอยู่บนหลังตู้เย็น
อ๋อ
บนตู้เย็นผมก็หยิบขึ้นมาดื่ม
ก็อิ่มเลย
หมดขันเลยครับ
อืม
กลับมาพี่ชายไล่ผมออกจากบ้าน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปกินลูกน้ำเขาจะเอาเวียเลี้ยงปลา ทุกวันนี้ผมเลอะออกมาเป็นยุงนะ
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ยุงมันบินออกจากปากผมไม่มากิน
อย่าพูดเยอะ
ชีวิตเยอะมาก
น่าสงสารมากเลยค่ะ
ครับ
เจออะไรมาเยอะแยะ
แล้วคุณตาบอดแต่อันนี้พูดจากใจเลยนะ
ว่า
คุณคงไม่มีวาสนาที่จะได้เห็นหน้าตาสวยๆอย่างฉัน
เป็นไงบ้างวะ
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
อยากบอดด้วยคน
เอ้าแย่งกันบอดเลย กะไม่มีแต้มกันเลยตอนนี้ คุณคะ
ครับ
กินข้าวกันมาหรือยังคะ
โอ้โห1 ปีเต็มแล้ว
โอ้โห
ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ยตายแล้ว1 ปีเต็มไม่ได้กินข้าวจะอยู่กันได้ยังไง
ผมกินก๋วยเตี๋ยว
นี่ถ้ากูจะถีบเนี่ยใครจะโกรธกูไหม
ได้ถีบเผื่อกูด้วย
คุณบูลลี่ผมเหรอ
คุณคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยุง
รอดไปได้นะมึง
เอาไว้
คุณคะ
ครับ
ฉันสงสารคุณมากเลยคุณยังไม่ได้กินข้าวและที่สำคัญเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ครับ
โอ้โหหาเงินแล้ว
หาเงินแล้วเว้ย
เธอหาอะไรอ่ะ
คุณใจดี
คิดว่าได้เท่าไหร่
เธอยังอยู่หรือเปล่า
อย่างน้อยสัก100 หนึ่งก็ยังดี
คุณคะ
ครับ
อ่ะ นี่ช้อนค่ะ แล้วไปหาข้าวแดกกันเอาเองค่ะ
ไม่ ใจดำ
เป็นไงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แก่กูได้กูเฮ้ย
อะไรอะเนี่ย
นี่รอดไปได้อีกแล้ว กูปากดีสักหน่อยนึงมึงเจอกูหรอก
ยังไม่หมดปากคนนี้อยู่
สรุปแล้วมันบอดจริงปะวะ
หูผมเนี่ย
รับรางวัลกัน
เรียบร้อยแล้วทุนกระหม่อมมาหรือยังเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่วนิดานะครับ เออ
โอ๊ย โอ้ทั้งพระคุณเอ้ย คนตาดีจริงคนตาบอดชนเสาซะแล้ว
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ตาบอดจะจับทำผัวกูเลยนะเนี่ยกูบอกเลยตรงนี้
ขอบคุณครับ
ไม่
ขอบคุณพี่มะเหมี่ยวนะขอบคุณแม่วนิ
เราถามเขาหรือยัง
ทำไมอ่ะ
ว่าเขาพร้อมไหม
แล้วก้ม ลงกราบ
ขยันร้องซะด้วย
ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้วิชา
เต๋าเต๋าเต๋าอย่าร้องพ่อปู่ฤาษีแล้วเองก็อยู่ข้างในแล้วพี่ยืนอยู่ข้างนอกคนเดียวเขาจะหาว่ากลัวเป็นพ่อปู่ฤาษี
สงสารเอกตาไม่ดีเลย
คนละคนกัน
พี่เข้ามาเพคะ
เรียบร้อยแล้วน้องหญิง
เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ฉันให้
มา
นี่
มันหมดเนื้อหมดตัวเลยไหมคะ
ยังเหลือขอทานอยู่เหรอพี่
เรียบร้อย